สวัสดีครับ ผมดาบ้านๆนะครับผมวันนี้เรามาเก็บผักกันครับ ที่จะปลูกทดลองทดลอง นี่เขาเรียกอะไรนะผักอันนี้
ผักกาดเขียวปะ
เออน่าจะมั้งผักกาดเขียว
อืม อันนี้เราปลูกมากี่เดือนแล้ว
โอ้อันนี้น่าจะเดือนกว่าแล้วครับปลูกสามกระถาง แต่ว่าเหลืออีกสอง
อืม วันนี้ก็เลยจะโละ
ใช่โละทิ้งแล้วก็เอาอันนี้ไป ทำกับข้าวพอได้มื้อนึงสองมื้อ มื้อเดียวเลยน่าจะ
แล้วคิดไว้ยังว่าจะโละปลูกอะไรอ่ะ
อืมจะมี มีคนเขาจะปลูกอะไรนะต้นผักบุ้งจีน
ผักบุ้งจีนเอาถอนรากมันออกมาด้วยสิคะ
ใช่ เดี๋ยวเอาส่วน ส่วนผมน่าจะปลูกข้าวโพดข้างใน
ข้างในไหน
นี่ไงรั้วเรานี่
มาเดี๋ยวเรามาดูข้างใน ตรงส่วนนี้
จะลองให้ดู
คุณดาเขาจะลงข้าวโพดนะครับ จะลองดูว่าจะขึ้นหรือว่า จะตายก็รอดูต่อไป
ทดสอบดู
อืมทดสอบทดสอบแต่ตอนนี้เราก็เก็บผักก่อนเดี๋ยว
ใช่
ช่วงที่คุณดา เคลียร์พื้นดินข้างในเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่นะ บ๊ายบาย
นี่ครับทดลองปลูกเอ่อ ข้าวโพดเทียน นะครับผมลองดูว่า จะเป็นยังไงครับก็
ใช่ข้าวโพดเทียมไหม
ใช่ข้าวโพดเทียนข้าวโพดเทียนแคะ
ข้าวเหนียวไม่ใช่เหรอ
ครับผมลองเปิดพื้นที่ว่างๆหน้าห้อง เอ่อน้ำก็เจ้าของหอก็ใช้ได้เลยตามสบาย
เหมือนตัวอะไรมาขุดแปลงผักเลย
เราก็จะลองนะครับลองกันหลุมมาสองเมตรสองเมตร ปลูกกันลง โอ้ไม่ได้อะไร อืม อ่า ยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
อืม
นี่ โอ้นี่ นี่ ที่เป็นสีม่วงถ้าผมจะไม่ผิดตอนเด็ก ลุงลุงป้าบอกว่าเป็นสารกันแมลง ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วหยอดไปสองเม็ด นี่หยอดไปเลยดูมาสองเม็ด สองเม็ด สองเม็ด แล้วก็สองเม็ด แล้วก็สองเม็ดนี่ โอ้สองเม็ดพอ
แถวละสองเม็ดเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยหลุมละสองเม็ดหรือแถว
ใช่รวมแล้วสองเม็ด หยอดไปอย่างนี้หยอดไปอย่างนี้ หยอดไปอย่างนี้ แล้วก็ มันเป็นพื้นที่ว่างนะครับแค่ทดลองปลูก ตรงนี้
เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่เราไม่ได้ ก็จะลอง โอเคครับก็เราจะปลูกไปแบบนี้ครับผม
แล้วเรากบฝังเหรอ
ใช่แล้วเราก็ฝังไว้ ฝังไว้แล้วก็
ลอยกี่วันอ่ะ
ไม่แน่ใจนะ สิบถึงสิบห้าวันนะ เราปลูกปลูก เรา กบหน้า เราจะปลูกเพิ่มแถวนี้ นิดหน่อย อ่า เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันไม่ทันครับตอนรดน้ำรดน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็มารอกันว่า กี่วันมันจะขึ้นจะโต แล้วมันจะได้กินหรือเปล่า
ถ่ายทีตอนกินเลยใช่ไหมหรือว่าตอนบำรุง
ก็ตอนโตตอนมาถ่ายมันขึ้นขนาดไหน
อืม โอเค
โอเคครับบ๊ายบาย